อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์มาเนี่ย แน่นอนพี่น้องว่ามนุษย์จะไม่มีทางดีทั้งหมดโดยร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกพี่น้องครับว่าคุลลุบะนีอาดัมคอตออุน ลูกหลานของนบีอาดัมมนุษย์ทั้งหมดมีความผิดพลาดกันทุกคน วะค็อยรุลคอตออินอัตตะวาบุน และคนที่ผิดพลาดที่ดีที่สุดคือคนที่เปลี่ยนแปลงแล้วเตาบัตตัวเอง นี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์พี่น้องลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์จงอย่าหมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์เด็ดขาด อย่าหมดหวังนะครับพี่น้องเรายังมีลมหายใจอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ไม่มีใครรักเรายิ่งกว่าอัลลอฮ์ไม่มีใครหวังดีกับเรายิ่งกว่าอัลลอฮ์ไม่มีใครรู้จักเรายิ่งกว่าอัลลอฮ์อย่าแคร์คำคนอย่าสนคำด่า อย่ากลัวคำตำหนิแล้วอย่าหวังคำชมแค่เนี้ยชีวิตท่านก็สุขแล้วท่านถูกสร้างมาเพื่ออัลลอฮ์ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อมนุษย์ จงอย่าแคร์และอย่าให้มนุษย์มีอิทธิพลกับชีวิตท่านเมื่อนั้นท่านจะบรรลุการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง